สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้อยู่กับช่องสาวสอนพาเลาะคือเก่าจ้าพี่น้องมื้อนี้พาเลาะอยู่ตลาดนัดเช้า คำปิงนะจ้าพี่น้องมื้อนี้เป็นเสาร์วันที่ยี่สิบ กุมภาพันธ์หกแปดจ้า อำเภอบำเหน็จณรงค์นะจ้าพี่น้องจังหวัดชัยภูมิ บรรยากาศยามมื้อเช้า เขาเจ้าขายขายข้าวเม่าจ้าพี่น้อง ขายข้าวเม่า เดี๋ยวสิพาเบิ่งขายข้าวเม่าขายไอ้กอย ขายส้มแม่มด ป๊าดจ้ะ อันนี้ส้มส้มแม่มดจ้าพี่น้อง บองปลาแดก อันนั้นปลาจ่อม ก็จะแซ่บแท้ เห็นเบิ่งนี่น้ำลายแตกส้มแม่มดน่ะแม่จ้าพี่น้อง หน้านี้เนาะเราต้องกินเมี่ยงกินส้มแม่มดเบิ่งแหน่ บรรยากาศพู้นคน คนเริ่มออกมาคึกคักแล้วเด้อจ้าพี่น้อง สาวสอนพาพี่น้องรออยู่ตอนนี้เป็นเวลา เก้าโมงกว่าแน่แล้วเด้อจ้าพี่น้องเก้าโมงไปหาเกือบจะสี่โมงแล้วเด้อจ้าเก้าโมงเช้า มะม่วง เบิ่งร้านนี้เพิ่น อื้อคนหุ่มซื้อ ซื้อไอ้พวกไอ้กอยพวกไอ้เมี่ยงมดน่ะแม่จ้าพี่น้อง พวกข้าวเม่าพู้นน่ะกอย กอย เพิ่นขายชุดละยี่สิบบาทจ้าขายบ่แพงดอก เมี่ยง น้ำลายแตกเมี่ยงไอ้มดแดงกับผักกระโดนจ้าพี่น้อง ผักกระโดนเด้บ่แม่นผักกระเดา คุยคำใหญ่ๆพู้นฟังพู้นเป็นผลไม้ ผลไม้เจ้านั่นก็ขายดีจ้าพี่น้องเป็นเจ้าเดียวกันกับของแม่นี่เด้อจ้าแม่เราเป็นเป็นเจ้าของเป็นเจ้าเดียวกันจ้าพี่น้องฝั่งนี้แม่เราจะขายหมักแอปเปิ้ลแล้วก็มะม่วงสุกแล้วก็มะม่วงดิบจ้าแต่ว่าฝั่งพู้นเพิ่นได้ส้มได้องุ่นมาเนาะเดี๋ยวจักหน่อยสาวสอนพาเราสิพาย่างไปเบิ่งเด้อ หม้องนี้มันสิเป็นเป็นจุดศูนย์กลางจ้าพี่น้องคนคนผ่านไปผ่านมาจะจะเห็น เห็นเลยเข้ามาน่ะจะเห็นเลยจ้าพี่น้องเพราะว่าเป็นจุดศูนย์กลางสำหรับสิแยกเข้าไปซอยนี้ซอยนั้นจ้า
แต่ว่าฉันจะขายข้าวซอยนั่นแหละค่ะเพราะพ่อขายข้าวเหนียว ข้าวสารเนี่ย
ข้าวเม่า ข้าวเหนียวดำ ร้านนี้เพิ่นก็สิขายพวก อาหารทะเลจ้าพี่น้องบ่ว่าสิเป็นดักแด้กุ้งเนาะ อื้อสะออน คนหุ่มคักหุ่มแน่ ตลาดนัดเช้าคำปิงจะมีทุกวันที่ยี่สิบของทุกเดือนจ้าพี่น้องมีเดือนละหนึ่งครั้งเนาะสาวสอนกับพาพี่น้องรออยู่กับทีมงานของป๋าฉลองชัยกับเสี่ยมืดมิวสิกผู้ใจดีคือเก่าเด้อจ้า อยู่กับทีมงานของไอ้นัดฉลองชัยเฮาจ้าเป็นเป็นนัดที่ ที่ใหญ่แน่จักหน่อยเด้อจ้าพี่น้องใหญ่ คน โอ้มื้อนี้เพิ่นได้องุ่นมาจ้าพี่น้องหมากองุ่น
แม่ร้อยสิบบาทได้ไหมจ๊ะ
องุ่นแล้วก็สตรอเบอรี่จ้ามื้อนี้ได้องุ่นสตรอเบอรี่แล้วก็หมากส้มฝั่งทางนี้เป็นเป็นเป็นเจ้าเดียวกันกับของแม่นั่นล่ะจ้าพี่น้อง เขาเจ้าขายสองฝั่งเนาะแต่ว่าร้านนี้ขายดีดี เพิ่นจะไอ้เอาผลไม้มาไอ้รอบต่อรอบน่ะแม่จ้าสดๆเลย หมากองุ่น
สองโลร้อยค่ะแม่สองโลร้อยจ้ะเลือกเลย แม่เลือกเลยค่ะร้อยยี่สิบบาทเลยพี่
ขายดีคักขายดีแน่จ้าพี่น้องเจ้านี้แม่ค้าเพิ่นก็เอิ้นเอาลูกค้าว่าซั่น เลือกเลือกได้ตามสบายจ้าเฮาเลือกได้ตามสบายเนาะ องุ่นมื้อนี้เพิ่นขายโลละ หกสิบบาทจ้า
แม่กิโลสอง
โลละหกสิบบาท
สองโลเนาะ นี่น่ะยังงามนี่น่ะ
อู้ไปจุ่มไปจุ่มเลย
แม่ไม่เอาแม่ไม่เอาไหมสั่ง
งาม
มีเยอะแม่มีเยอะ
หกสิบบาทแม่ หกสิบบาทเพิ่นขายโลละหกสิบบาทจ้ะ
ประจำจำหน้าได้
เอาให้พี่โลนึงเด้อ เดี๋ยวซื้อมาไอ้ ซื้อองุ่นเพิ่นก่อนจ้าพี่น้องเอาโลนึงนะล่ะ จ้า บรรยากาศพุ่น ทางพุ่นก็ส้ม ส้ม ส้มเกี้ยง คนกำลังลังเข้ามาละจ้าพุ่นน่ะคนป้า <laughs> มื้อนี้คนคือหลายแถตลาดนัดเช้าคำปิงแม่จ้าพี่น้องตลาดนัดเช้าคำปิงนะจ้าพี่น้อง อำเภอบำเหน็จนรงค์จ้าจังหวัดชัยภูมิมื้อนี้ก็เป็นเสาร์วันที่ยี่สิบจ้าของเดือนกุมภาพันธ์เนาะพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้าพี่น้องมาเบิ่งกระเจ้าเอาเงินแน่ ทางพุ่นกับแม่นจ้าพี่น้องทางพุ่นก็สิเป็นไอ้ซ้อนซอยแนวอยากแนวกินเนาะย่างลงไปทางพุ่นเดี๋ยวสาวสอนพาลอย ซื้อไอ้ หมากองุ่นก้อนจ้าพี่น้องซื้อจ้า องุ่นสวยๆงามๆเลยองุ่นใหม่ๆป้า จะขายดีค่ะขายดีเนี่ยร้านนี้ก็ได้ คน สนุกสนานเอาเงิน <laughs> บ่แม่นสาวสอนพาเราเว้าโพดได้อจ้าพี่น้องคนหลายอีหลีตลาดนี่จักเขาเจ้าแตกมาแต่ไสก็รอกะเดีย <laughs> แม่ได้เต็มไม้เต็มมือแล้วบ่แม่ <laughs> คนหลายแฮงจ้าเบิ่งแหน่พุ่น อื้อ เสียลูกค้าก็ดีบ่หาเสียหยาจ้าพี่น้องบ่อยเข้ามาเขาเจ้าก็หุ่มซื้อลืมล้ำลืมล้ำเลยบางเนี่ยหาหม่อง ขายดีจนว่าแทบหาหม่องจะเข้ามาซื้อก็บ่บ่มีจ้าพี่น้อง พุ่นองุ่นสวยๆ จักบาทอ่ะ
โลเดียวจ้ะ
สาวสอนพาเราซื้อรถหนึ่งจ้าพี่น้ององุ่นองุ่นสดๆมาใหม่ๆเด้พุ่น ก็แซ่บอยู่เด้
สองโลเลยไหม
ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องสาวสอนพาเลาะเด้อจ้าพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยจ้าคลิปหน้าสิได้มีคลิปใหม่ๆให้เบิ่งเนาะ แต่ว่าคลิปนี้สาวอักษรพาเลาะก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสำหรับผู้ใดที่เข้ามารับชมรับเบิ่งเป็นกำลังใจให้ของช่องสาวสอนพาเลาะจ้าพี่น้อง สะออนร้านนี้เพิ่นเพิ่นขายดีจ้า <laughs> ยืนแต่อยู่นี่เขามาก็มาหุ่มซื้อหุ่มซื้อเลยเด้อจ้าพี่น้อง ขายแป๊บเดียวก็หมดวันนี้ได้มากี่โลวันเนี้ยองุ่นองุ่นได้มากี่โล
ร้อยร้อยร้อยยี่สิบลังจ้ะ
โอ้เพิ่นได้มาร้อยยี่สิบกรัมจ้าพี่น้อง พุ่นน่ะ ร้อยยี่สิบลังเนาะก็สิหลายโลอยู่เด้ ขายสามคนจ้าขายผู้ละหม่องเลยผู้หนึ่งขายหมากองุ่นผู้หนึ่งขายส้มจ้าพี่น้อง สาวสอนพาเราก็มักร้านนี้แหละจ้าพี่น้องเบิ่งเมียง อยากกินเมียงน้ำลายแตกเมียงแมงบัวแดงพุ่นอันนั้นก็หุ่มซื้อหมักม่วงจ้าหมักม่วงสุกม่วงม่วงดิบโลละยี่สิบบาทจ้าแต่ว่าบักม่วงสุกโลละยี่สิบห้าบาท แอปเปิลหน่วยละห้าบาทจ้าฟังทางนั้นล่ะ จ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้า